สวัสดีครับ Arsenal เตรียมลุยศึกแชมเปี้ยนลีกบุกเยือนสลาเวียปรากคืนวันอังคารนี้มิเกล อาร์เตต้าครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมโดยพูดถึงความพร้อมของทีมสภาพร่างกายของนักเตะและการจัดโปรแกรมที่แน่นในช่วงนี้อาร์เตต้ายืนยันครับว่าเกียวเคเรสจะพลาดเกมนี้แน่นอนหลังจากได้รับบาดเจ็บและยังไม่ได้ลงซ้อมกับทีมโดยสโมสรกำลังรอตรวจอย่างละเอียดเพื่อประเมินอาการที่แท้จริงอาร์เตต้ากล่าวว่าเขายังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้และต้องรอตรวจเพิ่มอีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อดูอาการบาดเจ็บว่ามากน้อยแค่ไหนเขารู้สึกเจ็บและต้องออกจากสนามซึ่งไม่ใช่สัญญาณที่ดีโดยเฉพาะกับนักเตะที่ใช้พลังและความเร็วสูงแบบเขา เขาผิดหวังมากหลังเกมแต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ไม่มีใครฟอร์มจะขึ้นอย่างเดียวตลอดระยะเวลานี้เราจะช่วยดูแลเขาให้เขากลับมาได้เร็วที่สุดเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากของทีมแต่พรุ่งนี้เราจะต้องเล่นโดยไม่มีเขา ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเกียวเคเรสเนี่ยจะไม่มีชื่อในเกมนัดนี้หวังว่าเจ้าตัวจะไม่เป็นอะไรมากครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงการหมุนเวียนนักเตะครับว่า เรารู้ดีว่าการเจอสลาเวียปรากมันไม่ง่ายพวกเขายังไม่แพ้ใครในบ้านในฤดูกาลนี้และมีระบบการเล่นที่ชัดเจนมากบรรยากาศที่นี่ก็สุดยอดดังนั้นมันจะเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอนขณะเดียวกันครับอาร์เตต้าพูดถึงการกลับมาซ้อมของ ออกเล็ก แชมเบอร์เลนครับว่าเขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากหนึ่งในนักเตะที่ผมประทับใจที่สุดถ้าเราช่วยให้เขากลับมาฟิตและหาทีมใหม่ได้ผมยินดีมากเด็กๆจะได้เรียนรู้จากเขาเยอะนอกจากนี้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแนวรุกของ Arsenal มีผู้เล่นบาดเจ็บถึง7คนโดยเฉพาะแนวรุกทั้งกาเบรียล เคซุส คาย ฮาวเวิร์ด มาร์ติน โอเดการ์ดและโดนี่ มาดูเก้ครับซึ่งหลายรายเป็นอาการบาดเจ็บเข่าระยะยาวอาร์เตต้าบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากที่นักเตะแนวรุกหลายคนมีอาการคล้ายกันแต่ทีมก็รับมือได้ดีมากและจะสู้ต่อไปในแบบที่เราทำมาตลอด นอกจากนี้ครับก็ก่อนเกมที่เจอกับสลาเวียปาร์คครับอาร์เตต้ากล่าวว่าอาจได้พบกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างโทมัสโรซิกกี้ซึ่งตอนนี้ครับทำงานให้กับสโมสรในบ้านเกิดว่าผมรักเขามากเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมชื่นชมที่สุดถ้ามีโอกาสเจอเขาเราจะกอดกันและพูดถึงฟุตบอลอีกครั้งก็เป็นการพูดถึงเพื่อนเก่าของมิเกล อาร์เตต้าครับขณะเดียวกันครับเรโนทอสซาเผยว่าเขารู้สึกเข้ากับริคาโด คาราฟิโอรี่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละลิกกี้จุดแข็งของเขาคือ ความสามารถในการโผล่ไปเล่นในทุกพื้นที่ของสนามบางจังหวะเขาเติมขึ้นไปยืนเหมือนกองหน้าและยิงประตูสวยๆมาแล้วหลายครั้งความไม่สามารถคาดเดาได้ของเขานี่แหละที่ทำให้คู่แข่งต้องเจอกับปัญหา ทอสซายังบอกอีกครับว่าทั้งคู่มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีในสนาม ตอนนี้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีมาก ผมรู้ว่าเขาจะเคลื่อนที่ไปในตำแหน่งไหน และบางครั้งผมก็จ่ายบอลโดยไม่ต้องมอง เพราะรู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นแน่นอน ก็สถิติการขึ้นไปจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายยืนยันแล้วครับสำหรับริคาโด คาราเฟรีนอกจากนี้ครับวิลเลียมซาลิบาออกมาเปิดใจถึงกระแสข่าวที่เรอัลมาดริดครับเคยให้ความสนใจในตัวของเขา โดยเจ้าตัวเผยว่าแน่นอนว่ามันน่าสนใจเมื่อมีสโมสรระดับนั้นแสดงความสนใจ แต่สำหรับผมสิ่งสำคัญคือการอยู่กับ Arsenal ต่อไปก่อน ผมอยากพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ก่อน จะคิดถึงเรื่องอื่น ก็เป็นทัศนคติที่ยอดเยี่ยมครับสำหรับวิลเลียมซาลิบา นอกจากนี้ครับก็ มีรายงานนะครับว่าอเล็กซ์ ออกเล็กซัมเบอร์เลนอดีตกองกลางของ Arsenal ครับกลับมาฝึกซ้อมที่สโมสรอีกครั้งครับเพื่อรักษาความฟิตและเตรียมหาทีมใหม่ขณะเดียวกันครับดีคันไรท์ครับยังคงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ครับหลังจากถูกจัดให้เป็นกองกลางที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงที่สุดใน PremierLeague ฤดูกาลนี้กับฟอร์มที่คู่ควรกับคำชมแล้วครับอย่างไม่ต้องสงสัยนอกจากนี้ครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับกำลังเข้าใกล้สถิติสูงสุดใน PremierLeague หลังจากเจ้าตัวยิงประตูในแอนฟิลด์ไปแล้วถึง 107 ประตู ขยับเข้าใกล้สถิติสูงสุดของเทอร์รี่ อองรีครับที่เคยทำไว้ 114 ประตูที่ไฮบิวรี่ครับก็บทสัมภาษณ์อื่นๆครับมีอะไรบ้างครับแกรี่ ลินิเกอร์แสดงความคิดเห็นถึงผลงานของวิกเตอร์ เกียวเคเรสกับ Arsenal ลินิเกอร์กล่าวว่าผมไม่อยากใช้คำว่ายิงได้เฉพาะทีมเล็กกับเขาเพราะมันไม่ยุติธรรมนักแต่ในโปรตุเกสเขาก็ไม่ได้ยิงมากนักเวลาเจอทีมใหญ่และใน PremierLeague ตอนนี้ประตูของเขาก็มาจากเกมกับเบอร์ลี่ ฟอเรสต์และลีดผมเห็นด้วยว่าเขาควรโชว์ผลงานให้โดดเด่นในเกมใหญ่กว่านี้แต่โดยรวมแล้วเขาออกสตาร์ทได้ดีพอสมควรถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นที่ใช้ได้เลย นอกจากนี้ครับไมค์ ริชาร์ดชื่นชมดีคันไรท์ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกตอนนี้ว่า ผมไม่ชอบเจาะจงชมใครเป็นพิเศษเพราะฟุตบอลมันเป็นเกมของทีมและผมต้องให้เครดิตมิเกล อาร์เตต้าด้วยที่สร้างทีมนี้ขึ้นมาแต่ถ้าพูดถึงใครสักคนจริงๆผมต้องพูดถึงดีคันไรท์เขายกระดับตัวเองขึ้นมาอยู่ในจุดที่ต้องพูดว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ตอนอยู่เวสต์แฮมเขาก็เป็นนักเตะที่ดีมากแล้วแต่บางคนยังตั้งคำถามว่าเขาเหมาะกับการเล่นตรงไหนที่สุดตอนนี้คำตอบชัดเจนแล้วเขาทำได้ทุกอย่างในแดนกลางทั้งเกมรับเกมรุกนอกจากนี้ครับอารันเชเลอร์ชื่นชมบทบาทของทิมเบอร์และคาราฟิโอรี่ที่มีต่อ Arsenal ว่า2ฟูลแบ็กของ Arsenal มีบทบาทสำคัญมากทั้งทิมเบอร์และคาราฟิโอรี่สถิติของพวกเขายอดเยี่ยมสุดๆมันอาจดูเหมือนเพราะพวกเขาครองเกมเหนือกว่าเบอร์ลี่ ได้เกือบตลอดโดยเฉพาะในครึ่งแรกแต่ความจริงคือพวกเขาทำได้ดีแบบนี้มาตลอดทั้งฤดูกาลเกมกับเบอร์ลี่แค่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเราอาจไม่ได้พูดถึงจุดนี้มาก่อนแต่ทั้งทิมเบอร์และคาราฟิโอรี่ฟูลแบ็กที่เล่นแตกต่างจากทั่วไปพวกเขาเติมเกมได้หลากหลายและสร้าง ทางเลือกให้ทีมได้เยอะมากซึ่งถือเป็นจุดแข็งของ Arsenal ในฤดูกาลนี้ก็ข่าวอื่นครับก็มีวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสุดท้ายเพื่อดึงแกรี่โอนิลครับกลับมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมอีกครั้งครับ และก็สรุปวันนี้ครับ Arsenal พร้อมบุกเยือนสลาเวียปรากด้วยเป้าหมายคว้าชัยเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันในศึกแชมเปี้ยนลีก ถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่น ตัวหลักๆบาดเจ็บอยู่ แต่ด้วยฟอร์มที่ ยังคงเส้นคงวาของ Arsenal ทั้งเกมรุกและเกมรับ ทีมของอาร์เตต้าครับก็ยังเต็มไปด้วยความมั่นใจในการคว้าชัยชนะในนัดนี้ให้ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ